สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งต้องบอกว่ามันบานปลาย แล้วก็แน่นอนว่ามันมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวหรือคนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายชาวเขมรเข้ามาก่อความเดือดร้อนความเสียหายในไทยล่าสุดก็เป็นที่ระยองที่มีกลุ่มวัยรุ่นเขามีการโพสต์ว่าเขาจะทำร้ายคนไทยแล้วเขาไม่กลัวด้วยคือเขาจะทำร้ายคนไทยแล้วก็หนีกลับเขมรแล้วก็อาจจะเข้ามาใหม่เพราะว่าเขาบอกว่าทำอะไรเขาไม่ได้หรอกก็คือเขาใช้วิธีเนี้ยก็คือทำร้ายแล้วก็กลับมาแล้วกลับออกไปแล้วก็กลับมาใหม่แล้วแน่นอนว่าหลังจากนั้นก็มีข่าวที่ว่ากลุ่มวัยรุ่นเขมรทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นคนไทยซึ่งไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มเดียวกับที่โพสต์ไว้หรือเปล่าแต่หลายคนมองว่าน่าจะใช่เพราะว่าอยู่ที่อำเภอแกลงเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มที่โพสต์ไว้ใน Facebook ว่าเขาจะทำร้ายคนไทยแล้วเขาก็ไม่กลัวเพราะเขาก็ บอกว่าตำรวจไทยทำอะไรเขาไม่ได้เพราะถ้าทำปุ๊บเขาก็จะหนีกลับเขมรแล้วก็กลับเข้ามาใหม่แล้ว ทันก็หลังจากนั้นนะครับก็คือวันเดียวเองจากนั้นก็เป็นข่าวมีข่าวที่กลุ่มวัยรุ่นเขมรทำร้ายวัยรุ่นระยองแล้วก็มีการตะโกนด้วยว่าครับว่าไม่กลัวเพราะว่าทำพอทำร้ายปุ๊บก็จะหนีเขมรหนีกลับเข้าเขมรซึ่งแน่นอนหลายคนก็มองว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแน่ๆเพราะว่าเหตุการณ์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยดูมันสอดคล้องกัน หลังจากนั้นสถานีตำรวจภูธรบ้านกำก็ได้มีการโพสต์ว่าตามจับคนทำร้ายได้แล้วซึ่งก็เป็น นี่เลยนะครับเป็นคนสัญชาติกัมพูชามีนายมับอายุ ยี่สิบห้า นายเทียลาอายุ สิบเก้า นายฮงลีอายุ สิบเก้า ของกลางที่พบก็โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้ง เครื่องกระสุนมีทั้งมีดทั้งโอ้โหเยอะแยะเลยตามนี้ ไม่หวัดไม่ไหวมีหมวกกันน็อกมี อะไรต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตำรวจเขาก็แจ้งว่า ได้รับแจ้งว่ามีการทำร้ายร่างกายกันบริเวณตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง นี่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่โพสต์ไว้ นี่ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับ แล้วทางโซเชียลโซเชียลระยองก็มีการโพสต์รูปนี้ว่าทางเขมรเนี่ยโดนจับแล้วก็มีการมาขอโทษอะไรประมาณนี้นะครับ ทางเพจโซเชียลระยองก็โพสต์ไว้เป็นหนึ่งในแก๊งกุนขแมร์ที่โพสต์ท้าทายคนระยองก็กราบสวยเลยทีเดียว แล้วก็มีการโพสต์ขอโทษอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากมีการแถลงข่าวจับกุมนะครับก็เรียกว่าทำให้แรงงานเขมรที่อาจจะเป็นแรงงานที่ดีหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยงานเข้าไปด้วยเพราะว่าก็มีการขยายผลกันต่อไปอีก โดยเมื่อวานครับวันที่ ยี่สิบ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจกกสืบสวนนปภร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตมจังหวัดระยองสภ.แกลงสภ.บ้านกลำเจ้าหน้าที่ปกครองร่วมวสี่ตรวจสอบเอกสารชาวกัมพูชาที่ห้องพักบริเวณพื้นที่สภ.แกลงนะครับ ก็แน่นอนว่า ก็นะคือกลุ่มนะครับกลุ่มวัยรุ่นเขมรที่ทำตัวกลางแล้วก็ข่มขู่หาเรื่องคนไทยเนี่ยทำให้ชาวระยองเขาหวาดผวาทางตำรวจก็จัดการจากนั้นทางตำรวจก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าคนเขมรที่อยู่ในไทยนะมีเอกสารหรือว่าอะไรถูกต้องหรือเปล่าพูดง่ายๆว่าทำให้คนเขมรที่ดีๆก็เดือดร้อนไปด้วยนะครับจากกลุ่มคนที่อาจจะเป็นวัยรุ่นซ่าของชาวเขมรเขมรเองเนี่ยแหละครับผมก็อย่างที่ผมบอกว่าพอมีความขัดแย้งกันปุ๊บมันก็เกิดความระแวงกันเลยระหว่างไทยกับเขมรโดยเฉพาะทางฝั่งไทยก็คงจะระแวง ก็เลยต้องมีการตรวจสอบกันนิดนึง กลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่มีเอกสารนะครับเลยโดนไปด้วยเลยอยู่ดีๆนิ่งๆเงียบๆจะไม่มีอะไรแล้วนะครับพอมีเรื่องที่ชาวเขมรมาทำร้ายคนไทยก็เลยโดนตรวจสอบเอกสาร เนี่ยครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นโอ้โหมีลูกเด็กเล็กแดงด้วยครับ ก็อย่างว่านะครับว่าพอมีเหตุการณ์ปุ๊บคนเขมรคนอื่นก็ต้องโดนตรวจสอบด้วย เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่าที่อาจจะมีในกลุ่มนี้ที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีที่แฝงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเช็คนิดนึง เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเต็มที่เลย เนี่ยครับคนที่มีเอกสารก็รอดไปไม่มีเอกสารก็โดนนะครับ <laughs> โดนดำเนินคดี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ